มีปัญหาสายตายาว เปลี่ยนมาใช้แว่นตาโปรเกรสซีฟ แว่นเดียวใช้ได้ทุกระยะ วัดสายตา สิบสอง ขั้นตอนโดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตร ปรึกษาฟรีที่ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
เขาถามว่าสอบถามเรื่อง correlation ในเทป
อ๋อ correlation
เมลิล่าสุด ที่ว่าราคาจะสัมพันธ์กับกำไรระยะยาว แล้วที่ว่า
<clears throat> ครับผม
HomePro กับ CPN ที่สองปีล่าสุดกำไรโตขึ้นแต่ราคากลับถอยลง
ครับ
มันเป็นเพราะเขาเดาว่ากำไรในอนาคตจะค่อยๆลดลงเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ อย่างที่บอกว่า เอ่อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน สอง ปีล่าสุดเนี่ย มันเกิดขึ้นทั้งตลาดหุ้นเบิร์ต ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะสอง หุ้น สอง ตัวนี้นึกออกไหมครับ อย่างที่บอกไปว่า <clears throat> คืออันนี้เป็นเรื่องหลักการในการ valuation นะครับเบิร์ต เป็น เป็นศาสตร์ เป็นศาสตร์ในการ valuation นะครับ ซึ่งเราต้องเข้าใจว่าการลงทุนของสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยนะครับ เราจะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับสินทรัพย์ปลอดภัยเสมอ คิดง่ายๆเบิร์ต คือวันนี้ถ้ามันมีเงินฝาก เอาพี่ใช้คำว่าเงินฝากก็พอแล้วกันนะ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ มันมีเงินฝากอะที่ฝากแล้วแบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เราให้ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ <clears throat> ถ้าเราจะลงทุนสินทรัพย์เสี่ยง
อืม
เราต้องคาดหวังผลตอบแทนสูงกว่านั้นไหม มันต้องสูงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ จริงไหม จริงไหมครับอ่า
อืม
เราเรียกว่าแกปแกปนี้แล้วกันนะ สมมติว่าเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ มั่วๆขึ้นมาแล้วกันนะ <clears throat> แต่วันดีคืนดีอ่ะ สมมติว่าไอ้สินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยเบิร์ต ผลตอบแทนมันสูงขึ้นจาก สาม เป็น ห้า คำถาม <clears throat> แล้วเราจะคาดหวังผลตอบแทนจาก จากสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มมากขึ้นไหมครับ หรือจะเท่าเดิม มันเป็นไปไม่ได้อ่ะที่เราจะคาดหวังเท่าเดิมจริงไหม มันต้องคาดหวังเพิ่มขึ้นเพื่ออะไร ชดเชยความเสี่ยงใช่ไหมครับ ไอ้ช่องว่างตรงเนี้ย ช่องว่างตรงเนี้ยนะ เขาเรียกว่า earning yield gap มันเป็นช่องว่างของความคาดหวังความเสี่ยง ชดเชยความเสี่ยง นึกออกไหมครับ มันต้องขยับตามกันนะต้องขยับตามกันนะครับ
อืม
ทีนี้ <clears throat> ในทางกลับกันเนี่ย ไอ้คำว่าผลตอบแทนเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันคือ earning earning yield earning คืออะไร earning แปลว่ากำไร yield แปลว่าอัตรา นะ อัตราผลตอบแทนของกำไร ก็คือ E ส่วน P คือเอากำไรตั้งหารด้วยราคาที่เราซื้อ นึกออกไหม ก็เป็นอัตราเป็น
อืม
yield แล้วใช่ไหม เช่น เราซื้อหุ้น เอ่อ สิบ บาท เราได้ yield สอง บาท ก็คือ yield เอา สอง เอ้ย มากไป เราซื้อหุ้น สิบ บาท เราได้ yield ห้าสิบ ตังค์แล้วกัน อ่ะ ก็เอา ห้าสิบตังค์ตั้ง
อืม
หารด้วย สิบ บาท ก็เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย yield earning yield คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ทีนี้ตัวแปรเนี่ย <clears throat> มันเป็นตัวแปรที่มันกลับส่วนกันกับ พี อี เท่านั้นเองเบิร์ต
อืม
พอ yield ขึ้นจาก ห้า เป็น เจ็ด อ่ะ ก็จาก ห้า ส่วน สิบ เป็น ห้า ส่วนต้องลดลงมา นึกออกไหม จาก ห้า ส่วน สิบ ก็กลายเป็น ห้า ส่วน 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 แปดสิบ หรืออะไรเงี้ยพวกนี้แทนนะ ก็ทำให้ส่วนกลับของมันเนี่ย ทำให้ พี อี มันลดลงนั่นเองครับ
อืม
อ่า อันนี้ก็ <clears throat> อย่างที่บอกว่ามันก็ <clears throat> มันเป็น มัน มันเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ investment principle เบิร์ต อ่า คือเป็นหลักการลงทุนเนี่ย แบบ in generic ก็คือไม่ ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องเป็นหุ้นนะเบิร์ต <clears throat> การลงทุนทั้งโลกใช้หลักการเดียวกันครับ ทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่างการลงทุนเนี่ยต้องเปรียบเทียบกับสินทรัพย์ปลอดภัยเสมอ
อืม
ครับ แล้วทีนี้สินทรัพย์ปลอดภัยมันราคามันสูงขึ้นไง เนี่ย ไอ้ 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 เปอร์เซ็นต์มันสูงขึ้นไง ก็คือเนี่ย ไอ้ตรงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนี่แหละ จากเดิม ศูนย์จุดห้า นะ ขึ้นเป็น สองจุดห้า นะเบิร์ต ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห มีผลต่อตลาดหุ้นมหาศาลนะครับ แล้วอ่ะคิดตามต่อนะ ตลาดหุ้นไทยเนี่ย เอ้ย เอ่อ กนง.แบงก์ชาติหุ้นไทยเนี่ยครับ แบงก์ชาติเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยสูงสุดตอนเดือนกันยายน ปี หกหก ปีที่แล้ว อ่า เนี่ย มันถึงได้กระทบหลักๆเนี่ยกับราคาหุ้นใน ในปีนี้ อืม ปีที่แล้วก็กระทบนะ ปีนี้ก็กระทบด้วย ครับ ประมาณนี้
เออ คือถ้าพยายามสรุปของพี่ก็คือมันไม่ได้สัมพันธ์กับกำไร
อย่างเดียว
ของ หุ้นของบริษัทอย่างเดียวในระยะยาวแต่มันสัมพันธ์กับ
ใช่
การเปรียบเทียบ ความถูกแพงระหว่างความคุ้มค่าระหว่างสินทรัพย์
ใช่ <coughs> ปลอดภัยกับสินทรัพย์เสี่ยง
เสี่ยงที่เสี่ยงไม่เท่ากันเออ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ทีนี้ถ้า ถ้าพยายาม โต้แย้งด้วยทฤษฎีเดิมว่าไอ้กำไรสัมพันธ์กับผลประกอบการเอ้ยราคาหุ้นสัมพันธ์กับกำไรในระยะยาว
ครับ
คือถ้าในระยะยาวไอ้ดอกเบี้ยมันลงมา
อืม
ไอ้ ดีเรท พี อี นี่มันก็จะ ถูก ปรับขึ้นไปเหรอ
ปรับขึ้นไป ใช่
มันจะเรียกว่า
ถูกต้องครับ
เรียกเป็น ดีเรท เรียกเป็นอะไรวะ
Re-rate ครับ Re-rate Re-rate
อะไร อ่ากลายเป็น re-rate อ่า re-rate คือ
อาร์อีครับ อา ใช่ ไม่ใช่ De-rate ครับ
ขึ้น
De-rate คือลดครับ Re-rate คือขึ้นครับ
อ่า re-rate คือปรับขึ้น ก็ พี อี ก็จะเยอะขึ้น
ถูกต้อง
ตอนนั้น แล้วก็ตามกำไรไปด้วย
<clears throat> ใช่ คืออย่างที่บอกอะเบิร์ต เวลาเปรียบเทียบเนี่ย compare กันเนี่ย มันต้องเปรียบเทียบใน เขาเรียกว่า Apple to Apple ด้วย นึกออกไหมครับ
อืม
<clears throat> คือถ้าเราไปเปรียบเทียบกับตอนดอกเบี้ยถูกกับตอนดอกเบี้ยแพงเนี่ย มันเปรียบเทียบกันมันก็ มันก็ไม่ได้ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าตอนเนี้ย ซี พี ออล เนี่ย พี อี แค่ ยี่สิบ เท่า ในขณะที่เมื่อก่อนเนี่ย
อืม
พี อี สามสิบ เท่า เป็นต้น หุ้นทั้งตลาดอะ มัน มันเอฟเฟกต์กับหุ้นทั้งตลาด ไม่ได้หุ้นแค่ตัวสองตัว
เอ๊ะอย่างนี้ อย่างนี้ถ้าเรามองในแง่การเลือกสินทรัพย์ลงทุน
ครับ
ถ้าเรามองแบบระยะยาวจริงๆแล้ว
อือฮึ
ถ้าดอกเบี้ยลงมันจะ re-rate ขึ้นอ่ะ ช่วงนี้มันก็ควรซื้อหุ้นสิถ้างั้นนะ
แน่นอนนี่ ถูกต้อง
เออก็คือเป็นช่วง ช่วงที่ควรเก็บใช่ป่ะถ้าถ้าถ้าเชื่อว่าดอกเบี้ยมันจะ
ถูกต้อง
ยังไงมันต้องลง
ไม่เพิ่มขึ้นน่ะ ต้องเชื่อแบบนี้ด้วย ขอแค่นี้พอ ขอแค่นี้พอ ต้องเชื่อว่าดอกเบี้ยจะไม่ขึ้น พี่ขอแค่นี้พอ
เอาแต่ถ้าไม่ลงมันก็ พี อี ก็ไม่เพิ่มป่ะ
ก็ไม่เป็นไรไง ไม่เป็นไรไง ก็ถ้าดอกเบี้ยไม่ขึ้น พี อี จะไม่โดน De-rate ลงไง แต่ถ้ากำไรบริษัทมันเพิ่มขึ้น หุ้นมันก็ต้อง มันต้องขึ้นต่ออยู่ดีไงเบิร์ต
อ๋อ
ถูกไหม เออ ตอนเนี้ยไม่ต้องขออะไรมาก ไม่ต้องลงก็ได้ อย่าขึ้นก็พอ
เออ
แต่แน่นอนถ้าดอกเบี้ยลงอะย่อมดีกว่า
เออ แต่มันอยู่ มันอยู่ที่ซื้อหุ้นราคาไหนด้วย <laughs> ถ้าซื้อแพงวันนี้ก็อยากให้มันลงด้วย
ถูกถูก <clears throat> ถูก แต่ก็อย่างที่บอกว่าเบิร์ต งี้ ในระยะยาวอะ ถ้าเราเลือกหุ้นที่มันถูกต้องอยู่แล้วเนี่ย พี่คิดว่าในระยะยาวกำไรก็ต้องเพิ่มขึ้นตลอดอยู่แล้วอะเบิร์ต
อืม
ต่อให้ปีนี้เราอาจจะแบบเจ็บบ้างนะ เจ็บตัวบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ว่า
เออ
<clears throat> อีกปีสองปีมันก็ cover อะ
แล้วผมเคยเห็นมีคนคุยกันว่า ดอกเบี้ยมันจะไม่ลงไปถึงจุดเดิมแล้วมั้ง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เรื่องนี้พี่มีความว่าไง
ใช่ ก็ <clears throat> ก็คิดว่าเป็นไปได้สูงครับเบิร์ต คิดว่าเป็นไปได้สูงครับ
เออ ทำไมอ่ะ
เออ หลัก ๆ เนี่ยที่แบงก์ชาติเคย เอ่อ เคยเล่าเอาไว้นะครับว่าอย่างงี้ ตอนที่ดอกเบี้ยเนี่ยมันต่ำมาก ๆ ใช่ไหม ตอน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเบิร์ต ประเด็นนี้เหมือนพี่เคยพูดแล้วนะว่า
อืม
ว่ามัน มันสร้างพฤ สร้างนิสัยแล้วกัน สร้างนิสัยที่ไม่ดีกับประชาชน คือมันเอะอะมันก็กู้หมด
อืม
กู้หมด เพราะดอกเบี้ยมันต่ำมาก คนเนี่ยซื้อบ้านเนี่ย ด้วยความที่ดอกเบี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมัน ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยกู้ซื้อบ้านอะ <clears throat> ตอนที่มันต่ำสุดเนี่ย
อืม
ดอกเบี้ยเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี ลองนึกดูดิ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โฮ มันแทบ มันแทบจะไม่ ไม่ ใช้คำว่างี้นะ แทบจะไม่เสียดอกเบี้ยเลยนะเบิร์ต
อืม
ใช่เปล่า ดอกเบี้ยมันน้อยมากอะ มันเลยทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราสบายใจ เรา เราตัดสินใจง่ายขึ้นไหมเบิร์ตถามจริง <clears throat> เอางี้
อืม
ค่างวดอะจากเดิมนะ ล้านละหมื่น เป็นเหลือล้านละห้าพัน ตัดสินใจง่ายขึ้นไหมเบิร์ต คำถาม อ่ะ จากสมมุติเรา เราเดิมเราซื้อบ้าน สิบ ล้าน สิบ ล้านเนี่ย เมื่อก่อนนะต้องผ่อนเดือนละแสนนะ เอา เอาตัว เอาตัวพี่ของจริงเลยอะ พี่อะซื้อบ้านมา สิบ สิบห้า ปี
อืม
<clears throat> สิบห้า ปีที่แล้วพี่ซื้อบ้านหลังละ ห้า ล้าน บ้านหลังละ ห้า ล้านนะ พี่ผ่อนค่างวดอะเดือนละ ห้าหมื่น เดือนละ ห้าหมื่น เบิร์ต <clears throat> ตอนนี้พี่เหลือผ่อนเดือนละ
อืม
สองหมื่นห้าพัน ลองนึกภาพดูดิว่าการตัดสินใจระหว่างค่างวด
อืม
ห้าหมื่น กับค่างวด สองหมื่นห้าพัน มันต่างกันขนาดไหน
อืม
มันต่างกันมหาศาลเบิร์ต นึกออกปะ เนี่ยมันเลยทำให้คนแบบซื้ออสังหากันเฟ้อมากเกินไป เออเนี่ยมัน
อ้าวแล้วแล้ว อ่า อันนี้เข้าใจว่า ที่ ที่พี่คิดก็คือแบงก์ชาติเนี่ย เขาไม่อยากลดลงไปเท่าแต่ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเสียนิสัย
ใช
แต่แต่มันยังต้องขึ้นกับอเมริกาป่ะว่าถ้าเขาลงแล้วไทยต้องลงหรือไม่ลงอะไรด้วยป่ะ
่ ด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าอเมริกาก็มีความคิดคล้ายเดียว คล้ายกันเบิร์ต ความคิดนี้มันมาจากอเมริกาก่อน
อืม
ว่าอเมริกาก็ไม่ แต่ต้องบอกก่อนนะว่า อเมริกาเนี่ย อีตอนต่ำเนี่ย ศูนย์เลยนะ อีไทยเนี่ย ศูนย์จุดห้า ตอนต่ำของเขาอ่ะ อ่า อเมริกาเนี่ยเขาก็วิเคราะห์กันเหมือนกันว่า การลดดอกเบี้ยต่ำในระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ย ก็ ก็ต่ำ ต่ำเกินไปเหมือนกัน
อืม
<clears throat> อเมริกาก็คิดเหมือนกันครับว่า ว่าเขาอะจะไม่มีทางลดดอกเบี้ยลงไปต่ำเท่านั้นอีกแล้ว
อ่ะทีนี้สมมุติว่าที่ ศูนย์จุดสองห้า ของไทยเนี่ยตอนนู้นน่ะสมมุติ
ศูนย์จุดห้า
เราดูเอา ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม
อืม ใช่
อ่ะสมมุติ ซี พี โอ นี่แต่ก่อน Fair พี อี คือประมาณ
สามสิบ
สามสิบ
ใช่
โอ้และสมมุติมันลงไปไม่ถึงสมมุติเท่าไหร่ดีวะลงไปแค่ถึงหนึ่ง
จริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาเปรียบเทียบเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยนโยบายมันจะงง ๆ ใช่ไหม แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยหลักการเปรียบเทียบเขาจะเปรียบเทียบกับตัว เอ่อ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลแทน อา อันนี้จะตรงกว่า
อ๋อ
อา ซึ่ง ซึ่ง อะ ถ้าเบิร์ตบอกว่า หนึ่ง ใช่เปล่า
เออ
ถ้า หนึ่ง เนี่ย พี่คิดว่า พี อาจจะอยู่สักโซนสัก ยี่สิบเจ็ด เงี้ย บวกลบนะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณเนี้ย
แต่หนึ่งมันก็ดูน้อยอยู่ดีนะ
ใช่ถูกต้อง
เอ๊ะ
<clears throat> ถูกต้องก็น้อยอยู่
ตอนนี้สองจุดตอนนี้เท่าไหร่นะสองจุดห้า
สองจุดสองห้า ครับ <clears throat> ลดมาแล้วครับ ใช่ ลดมา ลดมาช็อตหนึ่งแล้ว
อ่ะสมมติเมื่อกี้หนึ่งได้ยี่สิบเจ็ดสมมติหนึ่งจุดห้าล่ะ
<clears throat> คร่าว ๆ นะ คร่าว ๆ นะครับ
เห็นเห็นพี่เป็นเครื่องคิดเลข
ถ้า หนึ่งจุดห้าพี่ว่าก็อาจจะสัก ยี่สิบห้า เท่า อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณเนี้ย ถ้า หนึ่งจุดห้า
อืม
นะครับ อา ถ้า ถ้า สอง <clears throat> ถ้า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย ก็มัน มันก็ใกล้แล้วนะ สองเปอร์เซ็นต์ <clears throat> มันก็ลดหลั่นลงมาอะเบิร์ต มันก็ค่อย ๆ ค่อย ๆ ลดลงมาที ทีละ stop อะ ทีละ stop อะ ประมาณเนี้ย ถ้า หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะสัก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เท่า อย่างเงี้ยครับ ถ้า สองเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณเนี้ย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย ประมาณ
เออคือจริงๆมันมีเม้นต์หนึ่งถามแต่พอดีคำถามเยอะเลยยังไม่ได้ตอบเหมือนเขาไปดูไอ้คลิปประเมินมูลค่าที่เราทำกันนานมาแล้วอะตั้งแต่ช่วงโควิดเออแล้วในคลิปนั้นก็คือเราเราก็จะประเมิน
ครับ โอเคครับ อืม
ซี พี โอ ใช่ป่ะแล้วก็
ใช่
แล้วก็จะมี Fair พี อี แบบหนึ่งเออซึ่งเขาก็ถามเลยว่าเอ้ยอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ดูย้อนหลังแบบนั้นไม่ได้แล้วสิก็ใช่
อา คืออย่างที่บอกอะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบิร์ต คือ <clears throat> จริง ๆ แล้วในคลิปนั้นน่ะ พี่มีบอกไว้นะ พี่มีมีบอก
อืม
เอ่อ มีบอกไว้ว่า การจะใช้วิธีการดูย้อนหลังได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อ มันต้อง หนึ่ง เนี่ย มันอยู่ใน เขาเรียกว่าการเติบโตที่ ที่ ที่เท่าเดิมด้วย
อืม
สถานะ stage อะ ต้อง ต้อง stage เดียวกันจริงไหมครับ นะ มาอย่างสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
มันถึงจะสามารถใช้ ใช้ค่าเฉลี่ยได้ แต่ถ้าเป็นหุ้นที่มันเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยน stage เนี่ย ยังไงก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ข้อที่หนึ่งนะครับ
อืม
แต่โอเคแหละ ข้อที่สองเนี่ย จริงๆต้องบอกตรงๆนะเบิร์ตว่า พี่ก็ไม่ได้พูดเอาไว้นะครับว่า ว่า <clears throat> มันมีผลเนี่ยเรื่องอัตราดอกเบี้ยด้วย เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่า
อืม
คือณเวลานั้นนะตอนที่สอนเนี่ยต้องเรียนตามตรงอีกนะว่ามันก็ มันก็ไม่ได้มีใครคิดนะเบิร์ตว่าดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้นมาขนาดเนี้ย นึกออกไหมครับ อ่า ก็ต้องบอกด้วยว่ามันก็
อืม
<clears throat> ไม่มีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นน่ะ นึกออกใช่ไหมครับ มันก็ เราก็ไม่รู้อะว่า
อืม
ว่ามันจะ <coughs> มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่มันมันถูกต้อง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่ามันไม่สามารถเปรียบเทียบได้มันเหมือนกับ <coughs> มันเหมือนกับช่วงเวลานั้นน่ะช่วงเวลาที่มันดอกเบี้ยมันต่ำนะครับเบิร์ตมันเหมือนกับว่าเรากำลังเอา Apple อ่ะมานั่งเรียงกันอยู่ แต่ละปี
อืม
<coughs> แต่พอดอกเบี้ยมันขึ้นปุ๊บเนี่ยนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ Apple แล้วมันเป็นลูกแพรแล้วอ่ะ งั้นจะเราจะเอาลูกแพรไปเปรียบเทียบกับ
อืม
Apple มันก็ไม่ไม่ไม่ถูกต้อง
อืม
อืมครับ คืออย่างที่บอกว่าอย่างงี้เบิร์ต <coughs> การลงทุนเนี่ยมัน มัน dynamic อะเบิร์ตมันมันไม่ได้มีปัจจัยเดียวอะที่จะสามารถ valuation หุ้นได้ครับมันมีอย่างน้อยอย่างน้อยจริงๆไม่ใช่มีแค่สองปัจจัยนี้ด้วยนะมีทั้งหมดสามปัจจัยด้วยซ้ำที่มีผลต่อการ
อืม
valuation มีผลมีผลต่อ พี อี สามปัจจัยด้วยซ้ำนะครับหนึ่งก็คือตัว
อืม
อันนี้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับตัวเปรียบเทียบนะครับ เขาเรียกว่าเป็นตัว baseline ตัวอ้างอิงนะครับตัวที่สองเนี่ยคือคุณภาพธุรกิจ
อืม
คุณภาพธุรกิจนะตัวที่สามคือการเติบโต
อืม อืม
เติบโตไม่เท่ากัน พี ก็ไม่เท่ากันจริงไหม
อืม
อืม มันมัน dynamic อะเบิร์ตมันไม่มี <coughs> มันไม่ได้ มันไม่ไม่มันไม่ได้มีแค่วิธีใดวิธีหนึ่งเอ้ยไม่ใช่มันไม่ได้มีแค่มิติใดมิติหนึ่งนึกออกไหมฮะมันมีสามมิติอย่างน้อย
อ่ะโอเค